สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป่ะลูก อามือแบบว่า สบายดีป่ะลูก
ไอ้ขี้ไห้ ขี้ไห้ อิ่มแล้วบ่เขานะขึ้นมากินข้าวนี่ เอาไว้ เออพบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เอี่ยงมึงได้กินละบ่ มึงกินข้าวกันยังเอี่ยง เอี่ยง กินข้าวกับกล้วยกับปาก เฉยๆอีกบ่เว้าอีก น้ำขึ้นมากินข้าวเด้อ เมนูวันนี้ เช้านี้ หนึ่งหมักน้ำ ป่นกระปูคาย ขัวกุ้ง พี่น้องเอ้ย ที่สำคัญกะ คือเก่าพี่น้อง ต้มสมกบน้อย ใส่มะขามอ่อน มาเด้อพี่น้องบ่ว่าลายใหญ่ห่าง
เปิดไหม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเลือกกินข้าวเช้านำกัน
ยังไปเคย เออ มื้อนี้กินสามคนพี่น้อง สามทั้งเฮ้านี่แหละ
ท้อง
เพราะว่าไรใหญ่ห่าง ปาดแนวกินจนเลือกระโตพี่น้องเอ้ย
บ่ทันไหม
โพดโพโม่หมักแตงสบายดีอีกรอบพี่น้องกินข้าวสารนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แนวกินจนเลือกระโตพี่น้องเอ้ย ต้มกบ อันนี้ป่นกับปูคาย
อืมไหนแกง
ไม่ยังหวานเนาะ มันเผาเลย
ว่ามันแก่นะ
หนึ่งมักน้ำพี่น้อง อาหารหอมบูด
อืมแม่มันบุรุษอุ่นผัดละ ดูดอก
กินเบิ่ง
หัวกุ้ง
น่ะ ลงมาผสมต้มกบเลยนะ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง เอาเห็นขากบบักใหญ่ๆหนึ่ง เอามากินผู้เดียว จำเจียวพริกดิบ เจ้าก็บอกผักสองผ่ามาห่อ
ห่อยัง
ห่อกบ
อืมโอเค
อ่ะ บัดกระปุกมาคืนคือกิน
เออมากุ้งมากินจำปลาซื้อซอยแล้ว ยังอื่น เนาะ
ลืมหายเจ้าหิวเป็นทันไม่หาองค์เจ้า
นี่นะ
ผักของผ่า
เมื่อแล้วบ่
ยังหลาย
ยังไงบ่
อ่ะ เต็มถุง เยอะ
อืม ของมันเถา
เทิง
เอามาไว้หายมือละกำหนึ่ง
จักเลย
มือเก็บมา ไปนอนแล้วมากิน กบ อ๋อ อันนี้ก็ป่นพี่น้อง
อุ้ยมันก็อยาก
ทั้งป่นทั้งต้ม
มันก็ใหญ่
ทั้งกัวทั้งจืน
อืม
พอน้องแทนกับอันพอพามนะ ไปไก่เตะไก่พี่น้องเอ้ย
อืม
มันต้องทำหา ไก่บ่เลิกคือสิบ่มา
ฝนบ่ตก
ใบมะกรูด ตะไคร้ หัวข่า
ยัง ยังบ่หลาย
มาเสียก็เป็น
เดี๋ยวแม่จะมากินน้ำ
ทางที่เสียก็เป็น
ผักก็มีแต่หนึ่งมักน้ำพี่น้อง ผักกาดเฮากำลังแตกหน่อ
อืมอืมอืม อืม เออเออ เออ อาบือ โอ้ยสินอนโอ้ มาสิปูให้กันสินอน มาสิปูให้ มาแม่สิปูให้ มาห้ามได้จังหายว่า เจ็บห้ามบ่จัง บ่ จะมันเจ็บห้ามมันเด้อ มาจะแม่ขอแพ้มา มาจะแม่มาปูก่อนเนาะเออ เออ เออเออ เออ
ยังไม่ลูกอ่อนก็ไปขอบ่
นะ
ทำไมลูกอ่อนก็ไปขอบ่
บอก
เออ เอ
เรื่องว่าพะโล้บอกกับตันฉันออกมาตีไก่มื้อเช้า
เออ
ว่าหาหน่อไม้ไหลมาแกงในกว่าในสวน
เออ เอ
คือเราก็หา ถ้าที่ปวงไว้นะ
เออ ยังทำมาจากไหนนี่บ่ บ่เลย ฮะ มันก็มี อืม อืม อืมโอ้ยบ่นอนกับมันขึ้นทานเลย เอ้ยตอนก็พอจักหายนั่นเลยเนาะ อืม ตอนก็พอจักเนาะอืม สารไปแล้วบางทีกระตกไปคนละทาง ผมเป็นยังไงแท้ คนเกิดกับผม คนเกิดมันยาวไว้ ผมก็ได้ เอาแม่เอาใหม่อ่ะ พี่พี่พี่ลูกพี่ เออ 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 เออ
ต้มใส่ข้าโลดเสียงไก่คันกะ ข้าวนายาเลยพี่น้องเอ้ยเพชร จำเจียวพริกดิบและเพชร เมนูหลายอย่าง กินกันสามคนแซ่บคือเก่าพี่น้อง
คือห่อนแต่บ่มื้อนั้น ห่อนอะไรหรอ เหมือนใจไปใช่อ่ะ
มื้อนี้จะไปใส่เฮ้ย
จากในนี้เข้าไป
ลุงเจ้าว่าสิไปพังสายังบ่มาอยู่ไปไก่เตะไก่
ฟังสาวใช่
การ
เอามาเสาเอาไม้บ่คือสิบ่มานำดอกครับมาเสา
เขามาส่งครับ ทางให้เขามาส่ง
จะทำที่เหรอ โหด
จะแม่นกินหลายสองคน อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันกินลายกินถ่ายชื่อ
จึงน้อย
โอเคเดี๋ยวถอยก่อนแล้วกัน
เฮากะสิลาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
คลิปหน้าพอกันใหม่ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดรับส้มพี่น้อง
มันได้กระเป๋ามาส่งแล้ว กระเป๋ามาส่งครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สบายดี กินหน่อยคนแหละของกินกับโบเบิร์ดพี่น้องยังคือเก่า